สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้วันอาทิตย์วันที่ 15 ตุลาคม 2023 นะครับเป็นอาทิตย์ที่ 28 เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้ จะนำเอา บทอ่านจากคำอธิบายหนังสือประกาศกฮักกัย โดยนักบุญซีริลแห่งอเล็กซานเดรียพระสังฆราชนะครับได้นำมา แบ่งปันกันนะครับในหัวข้อบอกนามของเรานั้นยิ่งใหญ่ท่ามกลางนานาชาติ เมื่อพระผู้ไถ่เสด็จมาพระองค์ปรากฏ เป็นพระวิหารของพระเป็นเจ้ารุ่งโรจน์อย่างไม่มีที่เปรียบเจิดจ้าและสูงส่งกว่าวิหารดั้งเดิมพระองค์ทรงสูงเด่นกว่าวิหารหลังเดิมเพราะเป็นการนมัสการ ในพระคริสต์เจ้าและพระวรสารสูงเด่นกว่ากิจการศรัทธาตามกฎหมายเพราะความจริงย่อมสูงเด่นกว่าร่มเงา ยิ่งกว่านั้นข้าพเจ้าใคร่จะชี้แจงให้เห็นว่าแต่เดิมนั้นมีวิหารแต่หลังเดียวในเยรูซาเล็ม ซึ่งมีแต่ประชาชนพวกเดียวคือชาวอิสราเอลถวายบูชาในวิหารนี้ เมื่อพระบุตรแต่องค์เดียวของพระเจ้าได้ทรงบังเกิดมาเป็นมนุษย์ เหมือนเราแล้วตามพระคัมภีร์กล่าวเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าและพระเป็นเจ้าได้ทรงส่องแสงรัศมีมายังเราได้ทรงบันดาลให้ส่วนอื่นของโลกก็เต็มไปด้วยสถานนมัสการ ปัจจุบันนี้ มีผู้นมัสการจำนวนนับไม่ถ้วนถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้าแห่งสากลโลกด้วยการถวายทางจิตใจบูชาอันหอมหวน ตรงตามที่ประกาศกมาลาคีทำนายไว้ใน พระนามของพระเป็นเจ้าว่า เราเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นามของเราจะได้รับเกียรติท่ามกลางนานาชาติและทุกแห่งหนจะมีการถวายเครื่องบูชาหอมหวนและบริสุทธิ์แด่นามของเราพระเจ้าตรัส ฉะนั้นเป็นการแน่นอนว่าเรากล้าพูดว่าวิหารหลังสุดท้ายคือพระศาสนจักรจะรุ่งโรจน์กว่าสำหรับผู้ที่ฝักใฝ่ทำงานเพื่อสร้างพระศาสนจักรประกาศกฮักกัย ประกาศว่า รางวัลจากสวรรค์จะถูกมอบให้เราโดยทางพระผู้ไถ่รางวัลนั้นคือพระคริสต์เจ้าเองซึ่งเป็นสันติสุขของมนุษย์ทั้งมวล โดยทางพระองค์เราเข้าถึงพระบิดาในพระจิตเจ้าองค์เดียว ท่านประกาศกกล่าวต่อไปว่าเราจะประทานสันติสุขแก่สถานที่นี้และสันติสุขของวิญญาณสำหรับช่วยทุกคนที่วางรากฐานสร้างวิหารขึ้นใหม่ให้รอด พระคริสต์เจ้าเองตรัสว่าเราจะประทานสันติสุขแก่ท่าน ท่านเปาโลกล่าวว่าสันติสุขนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับผู้ที่รักสันติสุขของพระคริสต์เจ้าซึ่งอยู่เหนือสติปัญญาทั้งหลาย จะรักษาจิตใจและหัวใจของท่าน ประกาศกอิสยาห์ผู้รอบรู้อธิษฐานภาวนาเช่นเดียวกันว่าข้าแต่พระเจ้าพระเป็นเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดประทานสันติสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพราะพระองค์ประทานทุกสิ่งแก่เรา เมื่อผู้ใดเป็นผู้สมควรด้วยสันติสุขของพระคริสต์เจ้าเขาจะสามารถช่วยวิญญาณของเขาให้รอดได้โดยง่าย และสามารถนำจิตใจของเขาให้ก้าวหน้าในคุณธรรมอย่างแน่วแน่ดังนั้นประกาศกฮักกัยจึงประกาศว่า ความสันติสุขถูกมอบให้แก่ทุกคนที่สร้าง ผู้ที่สร้างพระศาสนจักรนั้นบางคนเป็นครูสอนธรรมล้ำลึกบางคนก็ถูกแต่งตั้งในบ้านของพระเป็นเจ้าบางคนก็ทำงานเพื่อความก้าวหน้าของตนเองโดยทำตนให้เป็นศิลาที่มีชีวิตฝ่ายจิตในพระวิหารศักดิ์สิทธิ์ พระตำหนักของพระเป็นเจ้าในพระจิตเจ้าผลแห่งความพยายามเหล่านี้จะอำนวยให้แต่ละคนสามารถได้รับความรอดโดยปราศจากความยากลำบากครับพี่น้อง นักบุญซีริลแห่งอเล็กซานเดรียพระสังฆราชนะครับพูดเอาหนังสือประกาศกฮักกัยซึ่งได้ ทำนายไว้นะครับก็บอกว่า นามของเรานั้นจะยิ่งใหญ่ท่ามกลางนานาชาติและท่านนักบุญซีริลเองก็ เปรียบเทียบสมัยโบราณก็มีวิหารที่จะต้องนั่นก็ที่เยรูซาเล็มเท่านั้นแต่ว่าหลังจากเมื่อพระเยซูเจ้าเสด็จมาแล้ว วิหารที่เยรูซาเล็มนั้นก็ไม่ใช่เป็นหนึ่งเดียวอีกต่อไปแต่ว่าพระเยซูเจ้าเสด็จลงมาเพื่อมนุษยโลกแล้วก็มามีชีวิตเพื่อมนุษย์ทุกคนในโลกนี้และพระองค์ก็ตั้งพระศาสนจักรเพราะฉะนั้นพระศาสนจักรจึงไม่ใช่ที่เยรูซาเล็มเท่านั้นแต่ว่าทั่วโลกอยู่ทั่วทุกมุมโลกทุกประเทศ ทุกแห่งทุกหนเหมือนเช่นปัจจุบันนี้ที่เราเห็นที่เราทราบนะเพราะฉะนั้น จึงเป็นสากลนะ พระศาสนาจักรจึงเป็นสากลสถานที่นมัสการพระเจ้าจึงอยู่ในโลกนี้ทั่วโลกจึงเป็นสากลนะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้เราเข้าใจตามนี้เราอยู่ใน ชีวิตของเรานั้นเป็นชีวิตที่ ได้รับการกอบกู้จากพระเบญเจ้าโดยพระเยซูเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จมาทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ถูกเปิดเผยและถูกแจ้งให้ทราบถูกบอกให้รู้ว่า พระองค์นั้นเป็นใครและพระองค์สร้างมนุษย์มานั้นไม่ได้สร้างเฉพาะชนชาติอิสราเอลเท่านั้นแต่ สร้างมนุษย์ทุกๆคนและก็มาเพื่อมนุษย์ทุกๆคนทุกชาติทุกภาษา ทุกเผ่าพันธุ์ทุกสีผิว ในโลกนี้เพื่อจะได้รับความรอด ได้รับรู้และรับความเชื่อในพระเป็นเจ้านะครับนี่คือสิ่งที่ในวันนี้นักบุญซีริลแห่งอเล็กซานเดรียได้บอกเพราะฉะนั้นวันนี้ก็แน่นอนเป็น วันอาทิตย์วันพระเป็นเจ้าวันพระเจ้าก็ทำให้ศักดิ์สิทธิ์นะด้วยการเข้าใจถึงความรักที่พระองค์ประทานกับเรามนุษย์ทั่วโลกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับพวกเราทุกคนเราอยู่ในเมืองไทยเราไม่ได้อยู่ที่อิสราเอลหรืออยู่ที่ประเทศเกิดแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ ทำให้ชีวิตของเรานั้น เจริญไปและก็ก้าวหน้าไปก้าวหน้าไปอย่างดีด้วยนะครับตามพระประสงค์ของพระองค์นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องขอให้เราได้เจริญชีวิตและมีชีวิตพร้อมที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีต่อกันและกันเสมอ
ครับ
ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด